วันนี้แม่บ้านจะพามาทำแกงกล้วยดิบค่ะ แกงบ้านๆโบราณหาทานยากค่ะ กล้วยน้ำว้าบ้านเราเยอะค่ะ ของดีมีประโยชน์ ลองหามาทำกันดูนะคะ เรามาลงมือทำกันค่ะ นำน้ำใส่เกลือ ใส่มะนาวค่ะ เพื่อจะแช่กล้วยนะคะ ไม่ให้กล้วยเขาดำค่ะ ใช้กล้วยน้ำว้าดิบ 1 หวีค่ะ วันนี้จะทำหม้อใหญ่หน่อยนะคะ แม่บ้านนำไปล้างเอาฝุ่นออกเรียบร้อยค่ะ นำกล้วยมาปอกเปลือกค่ะ เสร็จแล้วตัดหัวตัดท้าย หั่นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ นำมาแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใครจะใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ได้หมดเลยนะคะ แม่บ้านใช้เนื้อวัวส่วนสะโพกค่ะ แต่ถ้าได้ส่วนที่เป็นเนื้อสันในก็จะนุ่มกว่านี้ค่ะ หรือใครชอบเนื้อติดมันก็จัดเลยนะคะ อาจจะต้องไปเคี่ยวให้เขาเปื่อยก่อนค่ะ นำเนื้อใส่ลงหม้อตามด้วยกะทิ 250 ml แบ่งใส่เพียงครึ่งเดียวก่อนนะคะ ใส่เกลือจะ 1/4 ช้อนชาหรือปลายช้อนนะคะ เราก็จะผัดเนื้อกับกะทิก่อนจะช่วยให้เนื้อเขานุ่มค่ะ ผัดสักประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้เขาเดือด 5 นาที นำเนื้อที่ผัดขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ นำหม้อตั้งไฟใส่กะทิเพียงเล็กน้อยก่อนค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไป ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมก่อนค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นเขาเริ่มหอมแล้วค่ะ เสร็จแล้วเติมกะทิลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ ผัดต่อค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กะปริมาณให้พอดีกับกล้วยที่เราจะแกงนะคะ พอน้ำแกงเดือดใส่กล้วยดิบลงไปค่ะ ปิดฝาต้มให้กล้วยสุกประมาณ 10 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเปิดเช็คดูค่ะ ถ้ากล้วยยังไม่สุกก็ต้มต่อนะคะ แม่บ้านจะเช็คดู ยังไม่สุกค่ะ ต้มต่ออีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ใส่เนื้อที่ต้มกับกะทิลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะ น้ำเขาจะน้อยไปหน่อยค่ะ แม่บ้านจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมน้ำพอดีแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาดีค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แม่บ้านทำเองค่ะ เก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ใส่ไป 1 ช้อนชาค่ะ ชิมรสดูค่ะ ใช้ได้แล้วเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือจนหมดเลยนะคะ ใส่พริกแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ ใบโหระพาค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เรามาลองชิมกันดูค่ะ เราจะตักกล้วยด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นเนื้อด้วยค่ะ ตักยากนิดนึง ชิ้นใหญ่ ได้แล้วค่ะ น่าทานมากๆค่ะ แกงกล้วยน้ำว้าดิบของเรา รสชาติเข้มข้น อร่อยหนึบหนับเลยนะคะ กล้วยเขาก็จะออกมันๆเข้ากับน้ำแกง เนื้อก็นุ่มละมุนลิ้นมากๆค่ะ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะ ราดลงไปค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ